ตอนนี้นะครับพี่เบนกำลังเอาเนื้อแองกัสชิ้นที่เราอบจนสุกเรียบร้อยแล้วข้างในได้อุณหภูมิ 120 องศาฟาเรนไฮต์ครับ ลงไป searing เพื่อสร้าง crust ขึ้นมา เวลากินเนี่ยจะได้กรอบข้างนอก และข้างในยังสุกสีชมพูขอบยันขอบ medium rare to rare แบบพึงใจครับ
มาถึงแขกรับเชิญที่ผมอยากชวนเข้ามาในรายการมากที่สุดขอมาหลายวันวันนี้ได้เจอแล้วครับช่องเนิร์ดเนื้อครับผม
สวัสดีครับ วันนี้เนิร์ดเนื้อมาก็ต้องมาทำสเต็กดิ
เป็นช่องที่ผมแบบตอนกลางคืนเวลาถ้าเกิดมันมีพวกวิดีโอ short อ่ะผมจะกดสไลด์ไปเลยแต่ถ้ามีอะไรแนะนำผมจะกด save ไปก่อนแล้วค่อยดูตอนกลางวันเพราะการดูเนิร์ดเนื้อกลางคืนไม่เป็นการทรมานร่างกายมากๆต้องมีการสั่งไก่ทอดสั่งเนื้อมากินกันบ้างแหละซึ่งวันนี้เขามาอยู่ที่นี่แล้วร้าน wagyu wagyu เพราะไม่รู้จะไปใช้ครัวที่ไหนก็เลย
ครับผม
วันนี้ขอรบกวนพี่เบน
ขอยืมครัว
ครับต้องบอกว่าจริงๆเราพี่เบนได้เจอกันมาประมาณ2 มีตแล้ว
Meet นี่คือ meeting นะฮะ
มีที่อยากจะมีอยู่ๆก็อยากจะมีแล้วก็มากันเอง
มีเนื้อเนี่ยแหละ เราเจอกันมา2 ทีแล้วเนาะ
ใช่
ครับ
ใช่แล้วก็มีแวะเวียนมาที่ร้านนี่คือติดใจเมนูอยู่เมนูหนึ่งนี่ครั้ง3 ครั้งแล้วมั้งเนี่ย
ช่วยบอกหน่อยว่าเมนูที่ร้าน wagyu wagyu ที่พี่เบนชอบคือเมนูอะไรครับ
เมนูเนื้อเย็น
ฟังไว้นะ
มีแบบ
ฟังไว้นะเอสฟังไว้นะ
มีแบบให้ลุ้นเนื้อเย็นอร่อยมากเจลลี่ที่เป็นความลับอะไรไม่รู้เขาบอกว่ามันเป็นเจลลี่ที่บอกว่าพอกินกับเนื้อเย็นแล้วจะสดชื่นมากๆ
ครับ พี่ช่วยบอกให้ไอ้เจ้าเอสมันฟังหน่อยว่าทำไมเนื้อเย็นอร่อยยังไงในมุมของเนื้อ
คือไม่ได้หากินได้ง่ายๆครับพี่เอสฝากเอาเมนูนี้ไว้อยู่ในร้านนี้ตลอดไปนะครับพี่โอเคยังโอเคนะ
ครับขอบคุณมากครับพี่เบน
ครับ คำจาก master ของฝั่งเนื้อนะฮะ
ซึ่งถ้าเนื้อมาชวนนั่งคุยประวัติความเป็นมาไม่มันเท่าให้เขาย่างให้เพราะเนื้อเป็นกลุ่มคนที่ผมไปบ้านเขามาแล้วคือเนื่องจากเขาไม่มีร้านไม่มีอะไรให้คุณกินไม่มี outlet ให้คุณได้ชิมฝีมือซึ่งแน่นอนเขาจะเปิดบ้านให้ทุกคนไปไม่ได้วันนี้เลยรบกวนให้พี่เบนมาช่วยย่างเนื้อให้หน่อย
ได้เลยครับ
นะครับ
วันนี้ยินดีมากๆอันนี้เป็น
พี่เบนนี้เอาเนื้ออะไรมาเอาเทคนิคอะไรมาครับ
striploin ครับความหนาแบบของเนื้อ2 นิ้วซึ่ง striploin ตัวนี้เป็นเนื้อแองกัสครับไม่ใช่แบบว่า wagyu Australian wagyu ไม่ใช่แต่ตัวนี้เป็นแองกัสที่มี bubble score สูง7 บวก
โอ้ครับ
มาให้ลองกินกันดู
ซึ่งแองกัสตรงนี้เป็น grass fed อะไรอย่างนี้ป่ะครับ
ตัวนี้เป็น grain ครับเป็น grain fed ใช่ไม่มีเชื้อวากิวก็คือเป็นแองกัสเป็น
เอาเป็น grain โอเค
pure แองกัสเลย
อ๋อโอเควันนี้พี่เตรียมไงบ้างครับ
เดี๋ยววันนี้คือย่างง่ายๆเลยคือสเต็กเราย่างง่ายๆใส่เกลือใส่พริกไทยดำจบแต่ว่าเราจะมีการวัดอุณหภูมิก็จะมีเครื่องวัดอุณหภูมิเพื่อให้ตัวเนื้อเนี่ยมันได้อุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดในการกินสเต็กของเรา
ถ้าใครที่แบบอยู่ในช่องเนิร์ดเนื้ออาจจะแบบวัดอุณหภูมิเนี่ยรู้กันอยู่แล้วช่วยอธิบายให้ช่องเสือร้องไห้ฟังนิดนึงการวัดอุณหภูมิเนี่ยเราวัดยังไงเรามีอุปกรณ์อะไร
อย่างแรกเลยเราก็จะมีนี่ตัวนี้เป็น wireless thermometer ที่เราเตรียมมาซึ่งมันจะบอกหมดเลยครับอุณหภูมิภายนอกอุณหภูมิภายในบอกผ่านแอปตัวนี้เลยเราเสียบเข้าไปอย่างนี้เสียบไปอย่างนี้ฮะแล้วก็ไปวางไว้ตอนแรกเราจะอบก่อนเพราะมันหนาเราก็จะดูว่าอุณหภูมิเนี่ย ambient เท่าไหร่ internal เท่าไหร่แล้วพอมันใกล้ถึงสิ่งที่เราต้องการแล้วเราก็เอาออกมาแล้วก็เอามา sear
ความรู้เหล่านี้เกิดจากการที่คุณเบนไปเรียนมาเพื่อเป็นเชฟหรือเปล่าฮะ
ครับ ไม่ครับเราทดลองไปเรื่อยแล้วก็หา product ที่ตอบโจทย์เราแล้วเราก็ซื้อมาทดลองใช้
เห็นได้ข่าวว่าวันนี้เนื้อที่ทำใช้เวลานานอยู่พี่เบน
ใช่เพราะมันหนา2นิ้วมันก็เลยต้องใช้เวลาในการอบนิดนึง
งั้นเดี๋ยวทำไปด้วยชวนคุยไปด้วยดีกว่า
ได้ถ้างั้นเราเริ่มเลยนะเดี๋ยวจะเริ่มจากการโรยเกลือก่อนซึ่งเกลือที่เราใช้ในคราวนี้ในช่องเราจะบอกเสมอว่าเราใช้เกลือที่เรียกว่า
ครับ
kosher salt ครับ kosher salt นี่มันจะไม่ได้เค็มปี๊ดแล้วมันก็ไม่มีไอโอดีนจากเม็ดของตัวไอ kosher เนี่ยเราจะเวลาเราโรยเราจะเห็นเลยครับว่ามันครอบคลุมตัวสเต็กเราเนี่ยประมาณไหน
เล่าให้กับคนที่แบบไม่ค่อยได้ทำเนื้อทำไมเราต้องใส่เกลือก่อนที่เราจะทำพี่เบน
จริงๆแล้วเกลือมันช่วยทำให้สเต็กมีรสชาติที่เข้มข้นขึ้นมันดึงรสชาติของตัวเนื้อออกมาได้ดีถ้าเราใช้เกลือครับจริงๆไม่ผิดนะเราใช้เกลือโดยส่วนใหญ่ถ้าเกลือถ้าเราแบบจะใช้ก่อนอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะเอาไป dry brine ก็คือเอาไปแช่ตู้เย็นทิ้งข้ามคืนเพื่อให้แบบว่ารสชาติมันเข้มข้นขึ้น
เจาะคำว่า dry brine ทีหนึ่งหลายคนงงอีกแล้วอะไรตะกี้ยังเพิ่งใส่เกลือไป dry brine คืออะไรพี่เบน
Dry brine ก็คือการเอาเกลือเนี่ยโรย seasoning อย่างเงี้ยแต่ว่าเรายังไม่ทำเราเอาเกลือตรงเนี้ยที่โรยสเต็กเรียบร้อยเอาไปเข้าตู้เย็นข้ามคืนมันก็จะทำให้ตัวเนื้อของเราเนี่ยเก็บความจุยซี่ขึ้นมาทำให้เนื้อเรามีรสชาติเข้มข้นขึ้นที่สำคัญคือพอเรา dry brine เนี่ยตัวเกลือเนี่ยมันจะทำให้ตัวเนื้อเนี่ยมันนุ่มขึ้นด้วย
พูดถึง dry brine wet brine มีไหมพี่
มีครับ wet dry ก็มีเหมือนกันก็คือเอาไว้แช่ในน้ำแช่ในน้ำเกลือแช่ในน้ำหมักหรืออะไรอย่างนี้ก็จะเป็นการ wet dry
จะไม่เหมาะกับการนำมาทำสเต็กนะครับ จะเหมาะกับเมนูอื่น ส่วนใหญ่จะ brine ที่ไก่ฮะ
ไก่บางคนแบบเฮ้ยย่างทำไมแบบมันชุ่มฉ่ำเหลือเกินวิ่งหลังกล้องเสียงมาแล้วนะคือถ้าเกิดคุณได้ยินเสียงคุณรู้แล้วอันนี้คือช่องเนิร์ดเนื้อ
ครับ
ตรงนี้เรามีแล้วคนช่วยพาก
ต่อมาจะเป็นพริกไทยดำครับใส่ไม่ต้องเยอะเพราะมันเติมทีหลังได้เกลือก็เหมือนกันครับก็คือเกลือที่เราจะกินถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะกินเป็นแบบทีหลังเราก็จะเปลี่ยนชนิดเป็น flake salt แทนเพราะเกลือ kosher เนี้ยเป็นเอาไว้สำหรับปรุงอาหาร
แล้วเวลาเราโยกไปเป็น flake salt มันต่างไงพี่เบน
texture ครับแล้วก็ความเค็มที่ต่างกัน
พี่เบนครับตะกี้เห็นบอกว่าเกลือตัวนี้ไม่มีไอโอดีนแสดงว่าไอโอดีนเนี่ยมีผลกับรสชาติเหรอฮะ
มีผลกับรสชาติครับ
เดี๋ยวผมขอเสริมให้ครับ
นี่
คือเกลือเนี่ยที่ใช้อยู่เนี่ยเป็นเกลือที่เรียกว่าเกลือ kosher salt ครับเกลือ kosher salt แตกต่างกันก็คือเป็นเกลือที่ไม่ใส่ไอโอดีนแล้วก็มีตัวเกล็ดของเกลือที่ใหญ่ ถามว่าใส่ไอโอดีนแล้วเป็นยังไงเกลือที่ใส่ไอโอดีนนั้น มันจะลดทอนความบริสุทธิ์ของรสชาติเกลือลงไป ซึ่งจริงๆแล้วไม่จำเป็นต่อการทำอาหารเลยด้วยซ้ำไป แต่จริงๆแล้วเราสามารถเลือกได้สเต็กเนี่ยมันคือไม่ได้มีซอสเครื่องปรุงอื่นเลย มันคือเนื้อปะทะเกลือโดยตรง เพราะฉะนั้นเราจะเลือกใช้เกลือที่มีความบริสุทธิ์ของรสชาติเกลือมากที่สุดนั่นเองครับ
น่าให้มันเหมาะกล้องนะ
เฮ้ย ดูแบบเป็นช่องเนิร์ดเนื้อแล้วนะตอนนี้เป็นช่องเนิร์ดเนื้อแล้วนะเอ้าต่อ
มาต่อเราก็จะเสียบตัวเทอร์โมมิเตอร์เข้าไปครับนี่อย่างนี้เลยทำไมต้องเสียบแบบนี้เป็นเพราะว่าเวลาเราหั่นมันจะได้ไม่เป็นรูถ้าเราเสียบแบบนี้ไงเพราะเราจะหั่นอย่างนี้
ครับ อ๋อ มันจะเป็นรอยเยอะ
เราอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เลยใช้วิธีการเสียบแบบนี้แทน
ครับ
อันนี้เรียนรู้จากประสบการณ์พอถ่ายมาแล้วคือผมเป็นรูไม่สวยว่ะอะไรเงี้ยเราจะเสียบอย่างนี้
แสดงว่าเคยจิ้มแล้ว
เสียบไปให้มันอยู่ตรงกลางสุดถูกไหมพี่เบน
ใช่ครับแค่นี้เลยทีนี้เราก็มาดูละจากนั้นเราก็เอาเนื้อไปวางไว้บนเตาตอนนี้เนี่ย internal มัน 50 ฟาเรนไฮต์คือเราใช้ฟาเรนไฮต์แล้วก็ตัว
นอก 50
ambient เนี่ยอุณหภูมิภายนอก 82 เดี๋ยวเราดูนะ
คือเราจะมีสโลแกนอยู่ครับว่าเนื้อชิ้นเป็นพันอย่าเอาอุ้งมือ someone เป็นมาตรฐานครับ
เฮ้ย
คนเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันคนมันจะมีวิธีที่บอกว่ากดอุ้งมือเช็คความสุกของสเต็กใช่ไหมครับพอดีเพื่อนผมเป็นนักกล้ามกดยังไงก็ไม่นิ่มอีกคนนึงเป็นเด็กกดยังไงก็บุ๋มลงไปเพราะฉะนั้นเทอร์โมมิเตอร์อันละถูกกว่าเนื้ออีกนะฮะใช้เทอร์โมมิเตอร์เป็น home cook ดีที่สุด
เนื้อมันตั้งหลายนิ้วมันจะไปใช้แบบหัวใจกะเนี่ยบางวันคนเราอาจจะมีความแบบผิดเพี้ยนเวลาอาจจะยืดยาวบางวันดื่มมาโอ้รู้สึกวันนี้ช้าเลยต้องมีอุปกรณ์กลางเนาะจะได้แบบได้รสชาติที่มันสม่ำเสมอถูกไหมฮะ
แล้วเทอร์โมมิเตอร์นี่สามารถเอาไปย่างด้วยได้ด้วยเหรอครับ
ได้ครับตัวนี้ทนไฟตัวนี้ถูกสร้างมาเพื่อให้โดนไฟเลยครับ
คนดูมาถึงตรงนี้นะครับสนใจเทอร์โมมิเตอร์นะครับผมตรงนี้มีลิงก์ตะกร้าอยู่นะครับสามารถกด
สามารถไปกดลิงก์ตะกร้าได้ที่นี่ครับ
เราชอบนะตะกร้าคือมันเขียนเป็นร้านเป็น Natty Shop ด้วยนะยื่นครับชิ้นนี้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับพี่
น่าจะประมาณ40นาทีครับ
อันนี้เหมือนแบบมาลูบคมร้านเราเหมือนกันนะร้านเรามีเนื้อย่าง30นาทีเจอพี่เบนเอาเนื้อย่าง40นาที
เกทับเลย
แขกรับเชิญท่านต่อไปเชิญนะครับเนื้อย่าง50นาที
ปลายทางมันจะจบยังไงเนี่ยในช่าง10 ชั่วโมงเนี่ย
ถ้างั้นย่างสัก60นาทีแล้วกันจะได้ชนะเดี๋ยวก่อนสิ
ถามแทนคนดูพี่เบนทำไมเราต้องย่างนานขนาดนั้นเราต้องการอะไรในช่วงเวลา 40นาที
เขาเรียกว่าถ้าจะพูดตามภาษาเลยก็คือเราทำการ reverse sear reverse sear ก็คืออุ่นให้สเต็กเนี่ยได้ความสุกภายในที่เราต้องการพอเราได้แล้วเราก็เอามา sear ด้วยไฟแรงอีกทีหนึ่งเพื่อเก็บผิวให้กรอบกรอบเกรียม crust
ว่าง่ายคือตอนนี้เอาความสุกก่อน
ใช่ครับ
เสร็จแล้วเราค่อยทำขอบข้างนอกให้หน้าตามาดูน่ากิน
ให้มันน่ากินให้มันกรอบทีเนี้ยก็อยู่ที่ว่าเราอยากจะกินความสุกในระดับไหนเราเลือกได้เพราะเรามีเทอร์โมมิเตอร์เสียบไว้เรียบร้อยแล้ว
เอาไหนบอกสิพี่ช่องเนิร์ดเนื้อถ้าเกิดเป็นชิ้นนี้เนี่ยความสุกแบบระดับไหนที่เขาทานกันครับพี่
เราก็จะกิน medium rare to rare ครับก้ำกึ่งระหว่างความ rare แต่สุกขึ้นมาอีกนิดนึง
มันจะมีอยู่คนหนึ่งนะครับที่ครั้งที่แล้วไปบ้านพี่เบนแล้วกินประมาณ rare เลยชื่อน้องก๊อฟ
ไอ้ก๊อฟ
ก๊อฟนี่คือจะกินแบบค่อนข้างจะ
มาเยือนเหรอ
rare เลย
ใช่ก๊อฟชอบกิน rare แต่ข้างนอกเนี่ยขอดำๆเกรียมๆไม่ยากครับเราก็แค่ดู
ซึ่งอย่างนี้ทำยากไหมพี่
thermo แล้วก็ถึงเวลาปุ๊บเราก็ sear ไฟแรงแล้วก็แช่ไว้นานๆแบบใจถึงๆต้องใจถึง
แช่ไว้นานๆแบบใจถึงๆคำว่าใจถึงๆทำไมอะพี่
ๆอย่าไปกลัวมันไหม้เพราะเรากินแบบไม่ไหม้ เราจะกินแบบเกือบไหม้ดีกว่าเราจะกินแบบเกือบไหม้ให้มันพอดีพอดีแต่ว่าอยู่ในระยะสุดท้ายว่ากันเถอะพอเราทำสเต็กไปเรื่อยๆแล้วก๊อฟมันมากินบ่อยๆเนี่ยมันก็จะมีแบบความสุขระดับหนึ่งที่เราแบบ set up เอาไว้ให้ก๊อฟเป็นความสุขระดับก๊อฟมาเยือน
โอ้เหรอ
เราตั้งอันนี้เลยแล้วในคลิปเราอ่ะเราก็จะพูดว่านี่คือความสุขระดับก๊อฟมาเยือนความเกรียมระดับก๊อฟมาเยือนก็จะมีแบบเลเวลของมันอยู่
อ๋อ
ต้องเรียกว่าไม่เหมาะกับแขกบ้านแขกเมืองแต่เหมาะกับก๊อฟมาเยือนเท่านั้น
แล้วมีเขากินคนเดียวเลยเหรอฮะมีใครคิดกินแบบนี้อีกไหมฮะ
จริงๆก็กินกันหมดนะ
ทุกคนก็ต้องกินแบบก๊อฟมาเยือนเพราะว่ามันชิ้นใหญ่มันก็ต้องกินตามนั้น
แต่จริงๆแบบนั้นก็อร่อยไปอีกแบบกลายเป็นว่าพอเรากินแล้วเฮ้ยอันนี้มันก็อร่อยเหมือนกันนะเว้ยข้างในดิบๆหน่อยข้างนอกเกรียมๆอร่อย
ซึ่งเจ้ากอบนะครับเวลากินทีกินเป็นโลนะ
ปกติครับอยู่เนื้อเราก็จะกินเนื้อกันคนละโลประมาณ
ฮะ
คนละโลเลยเหรอพี่
โดยประมาณคือคนละโล
คือไม่มีอย่างอื่นไม่มีเครื่องเคียงอะไรเลยเหรอครับมีแต่เนื้อตั้งๆแล้วกินไปเรื่อยๆ
นี่แต่เนื้ออย่างเดียวครับนอกจากว่าพอกินเนื้อเสร็จปุ๊บนี่ก็มีวูดดี้มาผัดเส้นก็จะเป็นอย่างนั้น
นี่คือผมไม่กินข้าวมาเลยนะพี่นัน
ยังไม่ได้กินเหมือนกันครับ
ผมกะว่าวันนี้ผมจะลองกินเนื้อโลนึงดู
อันนี้ไม่ถึงอันนี้ประมาณ
ไม่ถึงเหรอ
600แต่ว่าเราเอาเนื้อมาเผื่อนะเราเนื้อมาเผื่ออยู่
พี่แล้วบุรุษด้านขวาที่มีหนวดเคราเนี่ยครับรู้จักกับพี่ได้ไงครับพี่
อันนี้คือของเสือป่ะครับ
ไม่ใช่ของพี่เหรอครับ
เปล่าครับน่าจะเป็นแบบคนจรแถวนี้ครับแวะเข้ามาเห็นประตูเปิด
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องหนวดครับพี่ชื่อจินครับ
ชื่อน้องหนวด
พอดีร้านเปิดก็เลยเดินมาดูว่าเห็นใครก็ไม่รู้ใส่หมวกย่างเนื้ออยู่น่ากิน
ครับพอดีเดี๋ยวเชิญออกก่อนได้ไหมครับพอดีเราเล่นครับ พอดีแค่ลืมปิดประตูร้านเราเล่นพี่จิน
หน้าที่ที่เขาอยู่ในเนิร์ดเนื้อนี่สำคัญมากนอกจากการกินแล้วเขายังเป็นคนที่จัดไฟ เวลาเราทำคอนเทนต์เราต้องจัดไฟด้วย
ไฟอาหารนะฮะ
ไฟอาหารถูกแล้วไปไม่เป็นเลยดูว่าเป็นมุกปะวะไฟที่เราถ่ายวิดีโอนี่แหละครับเขาจะจัดแสงให้เรา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโทษทีครับไปทำแผลมาถึงไหนแล้วครับ
ตอนนี้กำลังเริ่มทำอยู่
ตอนนี้กำลังค่อยๆย่างครับ
ชิ้นนี้ใช้เวลาทำ40 นาทีเอามาบัฟร้านเรา30 นาที
คือไอ้30 นาทีนี่ก็โดนบ่นแล้วนะว่าทำกันขายกันไม่ทันที่เป็น40แล้วหรอดีใจได้เจอตัวเป็นๆนะครับจับตัวหน่อยตัวเป็นๆ
ดีแล้วครับที่เป็นอยู่
ครับผม
ต่อเลยครับแล้วยังไงนะครับแล้วพี่จินพอทำเป็น color grading มา
พอดีผมอ่ะมีอีกช่องนึงทำเกี่ยวกับการถ่ายวิดีโอเหมือนกันทีนี้ก็เลยมันจะชอบมีอีเวนต์เกี่ยวกับพวกกล้องอะไรพวกนี้ก็เลยไปเจอเขาแล้วก็อีกคนนึงก็วูดดี้เหมือนกันก็คือมาจากสายอินฟลูเอนเซอร์สายวิดีโอหมดเลย
แป๊บนึงนะครับพี่เบนพี่ใส่น้ำหอมลงไปด้วยเหรอครับ
ใช่ครับอันนี้เป็นน้ำสูตรพิเศษครับอันนี้คือสาเกครับ
มันฉีดยังไงนะครับโทษที
อ้าปากเลยครับ เดี๋ยวก่อนดิ
พี่ทำไมต้องใส่สาเกลงไปครับ
จริงๆวันนี้เรามาร้านนี้ไงอิซากายะใช่ป่ะเราก็อยากทำอะไรให้มันแบบ มีกิมมิคของความเป็นอิซากายะเข้าไปด้วยในการย่างสเต็กเราก็เลยใช้ตัวสาเกเนี่ยครับ drop อุณหภูมิไปเรื่อยๆในการย่างของเรา
คำว่า drop อุณหภูมิ
ก็คือทำให้พื้นผิวอุณหภูมิมันเย็นลงด้วยตัวสาเกและให้รสชาติของสาเกเนี่ยมัน burn พอมัน burn เสร็จปุ๊บก็จะได้กลิ่นหอมๆของสาเกเข้าไปในสเต็กด้วยที่บอกว่าความร้อนที่เรา drop อุณหภูมิพอเราฉีดไปปุ๊บตัวสีเขียวเนี่ยมัน drop ลง drop ลงเรื่อยๆเนี่ยตัวแอปมันคำนวณไว้ให้แล้วว่าเราจะ reverse sear เนี่ยเสร็จภายในกี่นาที
แพงไหมพี่อันนึงไอตัวเทอร์โมมิเตอร์พี่
ถ้าสั่งมาจากต่างประเทศประมาณ 5-6 พัน
วันนี้พี่เป็นตั้งใจให้กินประมาณ medium rare to rare
ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยอยากทราบว่าอุณหภูมิข้างในเนื้อเนี่ยมันต้องเท่าไหร่ครับพี่เบน
ผมเล็งๆเอาไว้อยู่ประมาณ 120 125
อันนี้ถือว่าเป็นอุณหภูมิของเนื้ออะไรครับพี่
ถือว่าเป็น medium rare to rare ครับ
โอเค
สำหรับเรานะ F ด้วยนะไม่ใช่เซลเซียสนะพวกเราใช้ F เป็นหลัก
ฟาเรนไฮต์
เป็นฟาเรนไฮต์เป็นหลัก
หลายคนบอกโอ้ยพี่เนื้อโคตรสุกเลยทำตามพี่เบน126เนื้อมาเป็นแผ่นเลย
ไม่น่าละคนบ่นเยอะทำตามไม่ได้
คือการใช้ฟาเรนไฮต์มันละเอียดกว่าไหมฮะ
ไม่ครับจริงๆมันก็เท่ากันแต่อยู่ที่ความถนัดของเรามากกว่า
ถ้าเป็นองศาล่ะ125นี่ต้องทดเป็นประมาณเท่าไหร่พี่
ถ้า125จะอยู่ที่ 51.667 องศาเซลเซียสนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่ใช้เซลเซียสเพราะว่าจุดทศนิยมมันเยอะ F กับ C มันละเอียดเท่ากันมันทดแทนด้วยจุดทศนิยมครับแต่ว่าทำไมฉันจะต้องตามจุดทศนิยมด้วยก็เป็น F ที่มันเป็นตัวเลขหลักร้อยมันแม่นกว่า มันไม่ได้แม่นกว่ามันเท่ากันแต่มันง่ายกว่า จดจำง่ายกว่าครับ
เดี๋ยวจะมีดราม่าไหมคลุกเนื้อที่อุณหภูมิ51องศามันกินไม่ได้มันมีเลือดออกมานี่เป็นไงผมเริ่มมานะ
มันไม่ใช่เลือดจริงๆแล้วเราเข้าใจกันว่ามันเป็นเลือดเราเรียกมันว่าเลือดเนาะแต่จริงๆมันคือไมโอโกลบินครับซึ่งถ้าเป็นเลือดจริงๆอ่ะเวลาเราโดนเวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเอาน้ำร้อนราดเลือดเป็นไงเลือดมันแข็งตัว แต่ไมโอโกลบินมันคือ น้ำเอาพูดง่ายๆว่ามันคือน้ำเนื้อ
น้ำเนื้อ
น้ำเนื้อน้ำเนื้อเนี่ย10 นาที ทีนี้เราก็เริ่มจากตอนแรกที่ผมวางไว้ตรงนี้ ผมก็เริ่มขยับเข้ามาโดนถ่านบ้างแล้ว
โอเค
ตอนนี้คือเราแบ่งโซนถ่านออกมาเป็น2โซน โซนร้อนกับโซนไม่ร้อน แล้วตอนแรกเราวางไว้แถวนี้ พอเรามันเริ่มใกล้ละผมก็จะเริ่ม develop ผิวมันให้มันเกิด crust ขึ้นมา แต่เดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยเราจะย่างมันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวต้องรอมัน rest ก่อน ก็คือให้อุณหภูมิมันจบที่เราต้องการก่อนแล้วเราค่อยอัดไฟแรงที่ผิวมันอย่างเดียว
ใช่เรารอ rest ก่อนพอ rest ปุ๊บเรา re-rest เลยตรงนี้พอตรงนี้แห้งเราได้ละเรา re-rest
มันอยู่ที่ว่า big blind เราเหลือเท่าไหร่
ใช่เรา re-rest ต้องดูประมาณ
เฮ้ยไม่มีใครห้ามใครเลย
โป๊กเกอร์
บุ๊กโป๊กเกอร์ครับสิ
มีการตั้งขอบพอเนื้อมันหนาประมาณนี้ตั้งขอบได้แล้ว
ขั้นตอนตรงนี้มันจะแอปมันบอกด้วยนะพอมันเหลือ8 นาทีมันบอกให้ไปเปิดไวน์แดงด้วยนะ
เฮ้ย
จริงๆเนี่ยมันเขียนเปิดไวน์แดงมันอยู่นี่ไม่ฉลาดมากเลยอ่ะแป๊บนึงไปเอาแก้วก่อน
จริงไหมเนี่ย
มีเหล้าในมือยังจะไปเอาไวน์แดงอีก
เดี๋ยวก่อนนี่กาแฟเอาดูดิ
กาแฟอะไรมีกลิ่นโอ๊ก
มันกาแฟมันใสๆเนาะ
เป็นเติมน้ำแล้วอันนี้เติมน้ำเป็นน้ำเปล่าแล้วครับอันนี้ชิมคำหนึ่งชิมกินเข้าไปมันไม่ใช่เหล้าน้ำเปล่า
น้ำเปล่าจริงๆด้วย
โอ้ยมันน้ำเปล่าไว้เครดิตเสียหมดแล้วมันกาแฟจริงๆน้ำเปล่าจริงๆครับ
5 นาที 5 นาทีพักแล้วมันมีข้อสังเกตอันหนึ่งคือตะกี้ที่เราบอกว่าเราจะกินอยู่ที่120
เหลือ5 นาที
ครับ
125ใช่ไหมครับ แต่ว่าผมจะเอาออกตอน 105มันจะมีเรื่องของการ
เฮ้ยทำไมพี่เบน
carry over cooking ก็คือความร้อนจากพื้นผิว มันจะค่อยๆซึมเข้าไปอยู่ข้างใน ทีเนี้ยถ้าเราเอาออกณเวลาเนี้ยมันจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ10
เฮ้ยน้ำมันเริ่มหยดเว้ยเริ่มสวยงามภาพเริ่มสวย
แต่เดี๋ยวเราจะค่อยๆเอาออกปล่อยให้มันเริ่มค่อยๆซึมความร้อนค่อยๆซึมเข้าข้างในละมันบอก ให้ remove แล้ว
Remove from heat แล้ว remove from heat
พอเราเอาออกจากไฟแล้วเราจะสังเกตเห็นในแอปเลย มันจะบอกว่าความร้อนในตัวสเต็กเนี่ยมันก็ยังขึ้นอยู่ดี แต่มันจะขึ้นมาในรูปแบบของที่ความร้อนจากพื้นผิวเนี่ยมันค่อยๆซึมเข้าไปไอ้จังหวะนี้แหละที่คนพลาดเยอะเวลาที่ทำสเต็กคือไม่เผื่อความร้อนที่มันจะค่อยๆ carry over ลองดมดู โอ้โห ได้กลิ่นสาเกไหม
ลบหน่อยหนุ่ม
กลิ่นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
นวลๆอูมามิ
เป็นเนยไม่ไหม้ที่มีความนัวๆการเรสคืออะไรพี่เบน
มาถึงช่วงต่อไปคือการ rest ครับ การ rest คือการพักอย่างที่บอกว่าตอนแรกอ่ะมันเรื่องของความร้อนเนาะให้มันค่อยเดินทางเข้าไปสู่ข้างในให้จบก่อนเพื่อความปลอดภัยเราจะได้เห็นว่าพอหลังจากที่มันเดินทางเสร็จหมดแล้วเนี่ยอุณหภูมิภายในของเราเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่แล้วเรายังสามารถย่างต่อได้อีกแค่ไหน
ถ้าคนไม่เรสเนื้อสมมติเอามีดสับลงไปจะเกิดอะไรขึ้นไหมพี่เบน
ความร้อนมันก็ผลัก มันก็จะผลักทุกอย่างออกง่ายๆว่าความร้อนมาหาที่หนีพอเราหั่นปุ๊บมันก็จะผลักน้ำในเนื้อให้ไหลออกมาแต่จริงๆอ่ะอันเนี้ยก็มีคนคอมเมนต์ว่าแบบเอ้ยเราต้องมา rest ให้แบบเท่ากับเวลาที่เราย่างสมมตินี่เราย่างมาทั้งหมดกี่นาทีก็ต้องพักเท่านั้นจริงๆดูที่ตรงนี้ก็ได้มันบอกอยู่แล้วว่าความร้อนที่พื้นผิวเท่าไหร่อันนี้ตรงนี้ก็บอกเซ็นเซอร์ตรงนี้บอกหมด เห็นไหมครับว่าผิวเราเนี่ย110และ110เนี่ยมันจะค่อยๆหายไปแล้วมันจะเพิ่มตรงนี้ไปเพิ่มตรงนี้จนจบ
ว้าว
หรือว่าเราใช้ตรงนี้จิ้มที่ผิวดูก็ได้มันก็จะบอก ใช่ครับทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมีการปรับแต่งเตานิดหน่อยเพื่อให้มันใกล้ตัวไฟมากยิ่งขึ้นเราจะต้องใช้วิธีการให้มันแบบว่าโดนไฟแรงละตอนนี้ความสูงของตะแกรงกับตัวถ่านเนี่ยยังไม่ค่อย balance เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมีการปรับแต่งเนี่ยครับเราจะเห็นที่เขาบอกว่า internal ใช่ไหมสีชมพูเห็นกราฟตรงนี้มันพุ่งขึ้นไหมครับจังหวะที่กราฟมันอยู่นิ่งอันนั้นนะคือมันจบแล้ว แล้วพอมันนิ่งปุ๊บมันจะค่อยๆ drop แต่จริงๆอ่ะเวลาเรากินอ่ะถ้าเราอยากจะกินแบบที่ยังอุ่นๆอยู่ก็บอกว่าเฮ้ยถ้า rest แล้วมันก็เย็นหมดอะไรเงี้ยเราสามารถกินตอนที่กราฟมันนิ่งพอดีก็คือจะเป็นจุดที่อร่อยที่สุดอย่ารอให้มันร่วง
นิ่งพอดี
ตอนนี้เกิดการปรับแต่งเตานะครับแต่กี้บอกว่าแก๊ปช่องว่างมันกว้างไปใช่ไหมพี่เบนมันจะความร้อนมันไม่โดนเนื้อเต็มๆ
ใช่ครับ
ซับเหงื่อด้วย
ซับเหงื่อซับเหงื่อคือทำไมต้องซับรู้ไหมเพราะว่าถ้าอยากได้กรอบเกรียม crust เนี่ยความร้อนมันต้องระเหยน้ำก่อนเพราะฉะนั้นเราซับน้ำออกไปก่อนเลยให้มันเกิด crust ได้เร็วขึ้น
ขอบคุณสำหรับ trick ดีๆนะครับอันนี้
เอามันลงก่อน
ไฟขึ้นแล้ว
เติมเชื้อเพลิงมานิดนึง
จีเริ่มแบบเหมือนช่องเนื้อละ
ตอนนี้นะครับพี่เบนกำลังเอาเนื้อแองกัสชิ้นที่เราอบจนสุกเรียบร้อยแล้วข้างในได้อุณหภูมิ 120 องศาฟาเรนไฮต์ครับลงไป searing เพื่อสร้าง crust ขึ้นมาเวลากินเนี่ยจะได้กรอบข้างนอกและข้างในยังสุกสีชมพูขอบยันขอบ medium rare to rare แบบพึงใจครับ
มาแล้วครับสีได้แล้ว
เนื่องจากที่เราพ่นสาเกมันก็เลยกรอบเกรียมขึ้นเพราะมันเหมือนมันมีน้ำตาลอยู่ด้วย
ตรงนี้เราต้องพักอีกนานเท่าไหร่ครับ
120 จริงเราสามารถหั่นกินได้แล้วเราก็ลองดูว่าถ้า 135 แล้วเราเสียบเข้าไปตรงกลางเนี่ยประมาณ 120 รอให้ข้างนอกมันต่างกับข้างในนิดเดียว
โอเค
เราถึงจะหั่นกินได้
งั้นแสดงว่าเรากำลังหาตัวเลขประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 125
25
ประมาณ 125นี่ไงเห็นไหมมาละเราดูที่ผิว
120 ข้างนอก 140
เดี๋ยวมันจะค่อยๆขึ้น
รอ
รออีกนิดนึง
ระหว่างนี้เราก็ย่างนี้เล่นครับมีเศษเล่น
พี่กำลังย่างอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ก็ชิ้นเดียวกันครับแต่เป็นฝั่งท้ายซึ่งเราก็ใส่ rub พิเศษเข้าไปเป็น black rub
รับคืออะไรครับพี่เบน
rub ก็คือพวกผงแห้งต่างๆที่เราผสมเองแล้วก็ใส่เข้าไปเป็นเหมือน seasoning ให้ตัวสเต็กเพิ่มรสชาติเพิ่มกลิ่น
พี่ใส่อะไรไปบ้างพี่ของพี่
ส่วนผสมของพวกผงหัวหอมผงกระเทียมแล้วก็จะมีพวกผงถ่านด้วย activated charcoal ตรงปลายเนี้ยประมาณนี้
นี่วัดตลอดนะไม่ใช่แบบใช้ใจแบบประมาณนี้แหละมีการคำนวณ
ตอนนี้ข้างนอกประมาณ130ละ
ใช่ครับ
ส่วนที่เมื่อกี้140ลงไป130ข้างใน120
120 กว่าๆ122อะไรเงี้ย
ผมว่านี่ใกล้มาก
นี่ drop แล้วลงละนี่เห็นไหมดู125ครับ
ข้างในขึ้นละ
นี่ครับวันนี้เราพกตัวจิ๋วมา
นี่
ไปแล้วนะ
ดูเท้าก่อน
นี่โอ้โห
โอเคไปแล้วนะครับ1 2ครับ
ว้าบ
เราก็จะมาเปิดมาให้ดู
ไปว้าว
นี่คือ 120 medium rare to rare เห็นไหมครับนี้ท่าประจำเราเวลาเราเข้ากล้องเราก็จะนวดให้ดูความยืดหยุ่น
ให้ดูอันนี้เป็นการโชว์ว่าแบบมันไม่ได้มีน้ำออกมาแบบไหล
ใช่ไม่ไหลจอก
จอกแจ็คด้วยไป
หั่นไปครับให้มันพอดีคำ
ปั๊บ
นี่
ไปพี่โค้ด
ใครจะเริ่มก่อนใครจะเริ่มก่อน
พี่นัท
คนนี้เขาเคยกินแล้ว
ปึ๊บ ไป
ค่อยๆ insert
เหมือนไอ้นี่เหมือนกันนะ
ไม่เป็นไร
ไปแล้ว
เชิญครับ
ขออนุญาตครับโอ้โหดูความนุ่มนะยืดหยุ่น
เป็นไงแองกัสธรรมดาก็ย่างให้อร่อยได้
เอางี้ใช้คำว่านุ่มละลายแล้วกันยังมีรสเนื้อแดงอยู่
ทำไมมันนุ่มได้ขนาดนี้
ต้องหั่นตรงหน้าเขียงแบบนี้แล้วกินตอนนี้นะผมว่ามันคือแบบ perfect ที่สุดแล้วจากครัวหั่นลงไปนี่นะยกไปถึงแค่โต๊ะเนี่ยก็จะค่อยๆแบบไต่ลงแล้วประสบการณ์นี้มันก็เลยแบบอร่อย
ผมจะบอกก่อนว่าอันนึงที่ต้องชื่นชมมากๆเลยนะคือความชุ่มฉ่ำคือผมกิน ร้านสเต็กดีๆเนื้อดีๆเยอะมากแต่อันเนี้ยจุดเด่นที่มันลอยมาเลยคือชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำจริงๆ perfect cook อะ
เห็นพี่จินข้างๆกันนะพี่จินเริ่มมานะเริ่มรอประธาน
ผมจ้องอย่างเดียวแล้ว
พี่ก็ส่งประธานหน่อยพี่โอ้ยเอ้ย
มาทีมงานมากินกันเถอะ
เฮ้ยอยากให้ทุกคนได้มาชิมกันอ่ะน้องแหม่มมาชิมหน่อย
คือมัน
พี่อันนี้โปรดิวเซอร์หน่อย
เชิญครับ
น้องแหม่มชิมหน่อยชิมหน่อย
กัดแล้วดึงขาดเลย
รอ40 นาทีเพื่อก้อนนี้วูดดี้ครับเชิญครับนี่ถ่ายพุ้ยวูดดี้นะ
ทำท่าแมวน้ำด้วยนะวูดดี้
แมวน้ำกินปลา
นี่แหละครับที่เราไปบ้านพี่เบนกันเพราะเหตุผลนี้
ขอพี่คนนึงได้ไหมคนที่เขาชอบย่างเนื้ออยู่บ้านเจกไปเจกไป
เอาเจก
เจกมันชอบฝึกย่างเนื้อ ตั้งหน่อย เป็นไง
ไม่ต้องเอามือบ้าง
ชุ่มฉ่ำไหมชุ่มฉ่ำไหม
ไม่เสียแรงเลยที่เราติดตามเขามาตลอด2 ปี
ทีมกล้องมาคนนึงมา
ทีมกล้อง
มาทีมกล้องมาเร็ว
ถ่ายกันเองถ่ายกันเอง
เร็วเร็วเร็วเอาไป ยังไง
มุมจ๋า
โทษนะครับพี่มาอีกได้ไหม มาอีก
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
มาที่ได้ที่มาย่างเล่นเลยก็ได้จริงๆเคยแอบมาย่างทิ้งแล้ว
eddy ฟังคุณนะ
หัวเราะด้วย
ไอเอสมึงพลาดแล้ว
คือพอเรากิน120มันก็อีกเลเวลหนึ่งไปเลยเนาะมันชุ่มมันนุ่มพอดีเลย
ขายตั๋วไหมพี่เบนไปบ้านพี่เบนใบละ 20,000 กินเท่าไหร่ก็ได้นั่งคุยกับพี่เบนในเมื่อไม่เปิดร้านไง
ทำ chef's table ดีกว่า book น้อยๆถ่ายงานได้ด้วยได้เงินค่าต้นทุนคืนแม้ใครสนใจแฟนใครเป็นแฟนพิมพ์บอกเขาถ่ายงานเหมือนเดิมเลยแต่แฟนได้กินอร่อยเพราะว่าชุ่มฉ่ำธรรมชาติมากนี้
อันนี้
มานี่
อันเนี้ยกรอบเกรียมสไตล์กอล์ฟมาเยือนเลยเนี่ยโอ้ยอันนี้ rare ด้วยข้างในอ่ะ
แดงๆเลยข้างในแดงๆแต่ข้างนอกกรอบๆ
ผมหวังว่าพวกคุณจะเข้าใจผมแล้วที่ผมยอมไปบ้านผู้ชายแปลกหน้าที่ชวนผมไปบ้านส่งแค่รูปเนื้อดิบๆมาให้แล้วผมไปบ้านเขา
วันไหวเนาะ
อันนี้ดิบขึ้น
ผมชอบ
อันนี้คือจบที่110 internal
นี่ถ้าคุณไปอิตาลีจะประมาณนี้มันจะมีความแบบ แดงฉ่ำโอ้โหนี้แบบสีแบบ
อันนี้ก็ฉ่ำแต่อันแรกฉ่ำกว่านะอันแรกฉ่ำจัดเลยอ่ะ
คือมันเป็นเนื้อ2ตัวที่ตัวหนึ่งแบบตั้งใจ
มันหัว
ดูแลดีๆอันนี้คือแบบ
อันนี้มัน
ต่างกัน
แซ่บกว่า
ถ้าถามผมนะอันนี้กินเพื่อดื่มดีกว่าอันตัวสองนะ
ได้เคี้ยว
ได้เคี้ยวตัวสองกินเพื่อดื่มแต่ตัวแรกอ่ะกินแบบเป็นเมนแบบอาหาร
ตัวนี้จะมีความถ่านเยอะให้ความรู้สึกแบบเข้มข้นมีความเค็มขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
เป็นเพราะว่ามันมี rub ที่เราใส่ rub เข้าไปแต่เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันคือส่วนที่อยู่ใกล้ๆกันเลยนะจากอันเมื่อกี้แต่การเคี้ยวต่างกันรู้สึกไหมเพราะเมื่อกี้เราอัดเข้าไฟแรงอย่างเดียวเลยอัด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 แต่อันเนี้ยมัน slow cook เพราะฉะนั้นความนุ่มมันก็จะต่างกันนี่คือผลลัพธ์ที่ได้เลย
จริงๆแล้วจะบอกว่ายังมีเนื้ออีกก้อนหนึ่งที่พี่เบนเก็บเอาไว้แล้วอยากจะ นั่นมากๆแต่พอดีเรามีติดงานแล้วร้านวากิวกำลังจะเปิด ก็ฝากช่องพี่เบนดีกว่านะครับเดี๋ยวครั้งหน้าขอรบกวนอีกทีหนึ่ง
ได้ครับ
พี่เบนครับฝากช่องดีกว่า
ก็ฝากทุกคนด้วยช่องเนิร์ดเนื้อนะครับถ้าใครอยากทำ home cook สเต็กโดยเฉพาะสเต็กเลยนะการย่างเนื้อก็ฝากติดตามที่ช่องเนิร์ดเนื้อครับ
ฝากทีมงานด้วยนะครับของช่องเนิร์ดเนื้อน่ารักทุกคนเพราะว่าไปที่บ้านเขาดูแลดีมาก
ผมว่านี่คือตัวอย่างคนที่ทำอะไรด้วยใจรักนี่คือทีมนี้เลยคือคนทำด้วยใจรักชื่นชมนะครับชื่นชมทุกคนเลยแล้วก็อย่าลืมนะครับ Chef's Table เดี๋ยวผมไปเขย่าให้
เดือนละ1 วัน
ต้องขอคำปรึกษา
ได้ครับได้เลยครับเจอกันที่บ้านครับ